ที่นี่แหละที่พักของเธอ
ที่นี่เหรอคะ
แต่แล้วที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างที่เธอต้องการเลยนะ
ที่นี่มัน
ไม่ต้องกลัวหรอกป้าเนี่ยก็อยู่ที่นี่มาก่อนเธอแล้วป้าฝากอธิบายอะไรหลายๆอย่างให้เพื่อนใหม่ฟังด้วยนะฉันไปก่อนนะ
ที่นี่มันที่ไหนกัน
ไม่ใช่ที่เราควรอยู่
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันอยากกลับบ้าน
ฉันรู้ว่าเธอกลัวมากแต่เราต้องเข้มแข็งนะ
ฉันคิดถึงแม่ฉันอยากกลับบ้าน
ฉันรู้
แล้วเธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว
ก็นานพอที่จะรู้ว่าที่นี่มันโหดร้ายแค่ไหน
เราจะหนีไปด้วยกันได้ไหม
ง่ายๆเลยพวกนี้มันจับตาดูเราอยู่ตลอดเวลา
แล้วเราจะทำยังไงดี
ฉันมีแผนแต่มันต้องใช้เวลา
เด็กใหม่เป็นยังไงบ้างคะบอส
สวยสดน่าขายได้ราคาดี
ระดับนี้แล้วค่ะ
ดีมากไปจัดการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อย
ค่ะ
อย่าลืมดูแลเธอเป็นอย่างดี
แน่นอนค่ะแต่ดูเหมือนว่ารายนี้จะต่อต้านนิดหน่อยนะคะ
ต่อต้านนั่นเหรอ
ใช่ค่ะแต่ดูไม่ค่อยจะจะเต็มใจสักเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าไม่เต็มใจก็ต้องทำให้มันได้
ได้ค่ะจะจัดการให้เลยค่ะ
ดีมากเธอไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่านี่รางวัลสำหรับความพยายามของเธอ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากไปจัดการเรื่องของเธอได้แล้ว
ได้ค่ะ
ไป
นี่
ครับผู้กำกับ
คุณรู้เกี่ยวกับซ่องการค้าประเวณีแถวนี้บ้างไหม
ครับผมก็ได้ยินมาเหมือนกัน
ไอ้พวกนี้มันล่อลวงผู้หญิงมาขาย
มันทำแบบนี้ได้ยังไงครับ
ไอ้พวกนี้ไม่สนใจหรอกว่าเหยื่อมันจะเป็นยังไงมันสนใจแค่เงินของมันเท่านั้น
เราควรทำยังไงดีกับมันครับ
เราต้องจับมันให้ได้
ได้ครับ
ผมเชื่อนะว่าคุณทำได้ผมอยากให้คุณจบเรื่องนี้เร็วที่สุด
ได้ครับผม
ที่นี่มัน
ห้องของแกไงห้องที่แกต้องทำเงินน่ะ
หนูไม่อยากทำได้ไหมคะแม่
แกไม่มีสิทธิ์เลือก จำไว้นะอีแพรไม่มีใครใจดีกับแกหรอก ถ้าแกยังดื้อด้านนะ ฉันจะทำร้ายแกให้มากกว่านี้ ถ้าแกเชื่อฟังฉันนะ ฉันจะดูแลแกอย่างดีเลย
ค่ะแม่
ดีมากเด็กดีของแม่ จำไว้นะอีแพร ถ้าแกยังดื้อด้านแกไม่รอดแน่ คุณเกมคะนี่คือเด็กใหม่แกะกล่องค่ะ หวังว่าคุณเกมจะถูกใจนะคะ
อืม น้องคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
นี่คุณเกมนะ ผู้ชายของลูกในคืนนี้
เฮ้ย น้องไม่ต้องกลัวหรอกคืนนี้เรามาสนุกกันดีกว่า
ลูกสาวไม่ต้องกลัวนะ คุณเจมส์ใจดี แม่ไปก่อนนะ
มานี่สิ
ปล่อยหนูนะพี่ลูกขอร้องให้ปล่อยหนูนะพี่ ไอ้เหี้ยไอ้แม่งจะตายกู
ทำไมมึงต้องกลัวขนาดนี้ด้วยวะ
ปล่อยกูปล่อยกูมึงปล่อยกู
บอสคะ
มีอะไร
เรื่องเด็กใหม่นะคะ
แต่นั่นเหรอ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะต่อต้านนะคะ
ต่อต้านอยู่แล้วมันเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันไม่ชอบมีปัญหา
ค่ะ กี้ขอโทษนะคะ
ดิกกี้จนต้องทำให้รู้ว่าใครเป็นคนใหญ่
ค่ะ
โอเคไปได้แล้วไปจัดการเรื่องของเธอซะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่หนูสบายดีนะคะแม่เป็นไงบ้างคะ
สบายดีจ้ะลูก ลูกก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
ค่ะเดี๋ยวจะดูแลตัวเองลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลย
จ้าโชคดีนะลูก
ค่ะรักแม่นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อ่ะน้องมามามาเชิญนั่งเชิญนั่งน้อง สวัสดีครับไม่ทราบว่าน้องในชื่ออะไรครับ
หนูชื่อแพรค่ะ
น้องมาจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีค่ะ
อ่าไม่ทราบว่าน้องสนใจงานแบบไหนเป็นพิเศษครับ
อืมแบบไหนก็ได้ค่ะพี่ที่มันไม่หนักมาก
พอดีว่าบริษัทของเราเนี่ยขาดพนักงานต้อนรับอยู่ไม่ทราบว่าน้องสนใจสนใจไหมครับผม
พนักงานต้อนรับเหรอคะ
ใช่น้องพนักงานต้อนรับเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากนะก็แค่แบบ นั่งแล้วก็แบบบริการลูกค้าต้อนรับลูกค้าเฉย
รายได้เท่าไหร่คะพี่
ๆรายได้ เดือนละสองเดือนละสองหมื่นแปดพันบาท
สองหมื่นแปด
ใช่น้อง อาจจะได้เยอะกว่านี้อีกนะถ้าเกิดน้องทำงานได้ดีอ่ะ
อืมสนใจค่ะ
สนใจใช่ไหมน้องอ่านี่พี่มีเอกสารรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้น้องดูนะ เป็นไงน้องมีอะไรสงสงสัยหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะน้องอ่าดีน้องปากกา โอเคงั้นเอาว่าเป็นตกลงตามนี้นะน้อง
ฉันต้องไปให้ได้ฉันต้องไปให้ได้
แกคิดจะหนีเหรอฮะ
เดี๋ยวฉันกินข้าวอยู่เหรอ
แกกล้าดียังไงไปกับฉันนะ
โอ๊ยไปฉันนะ
โอ๊ยสิคะมันคิดจะหนีค่ะ
แกคิดว่าจะหนีไปไหนพ้นหนีไปไหนก็ไม่เคยพ้นสักที
พวกมึงรักชัดๆคอยดูนะกูจะจับพวกมึงได้
ไม่มีทางหรอก
เอ็งทำอะไรฉัน
เออ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ บอสคะมีเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
ปัญหาเรื่องอะไร
ลูกค้ามาบอกว่าเด็กใหม่ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมอย่างนั้นเหรอ
ค่ะเขาโกรธมากเลยค่ะ
ไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ค่ะ ไป บอสคะรีบจัดการเลยค่ะ
อีกแพ้ที่ทำให้กูเสียหน้านี่ ไอ้ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
น้องทำงานเหนื่อยไหมครับผม น้องสนใจทำงานที่รายได้ดีนะครับผม งานง่ายๆสบายๆน้องไม่ต้องมาลำบากเหนื่อยอะไรเงี้ย พี่รู้นะว่าน้องลำบากต้องส่งเงินไปแล้วเงินในครอบครัว
แล้วมันคืออะไรล่ะ
เอางี้ ไว้น้องไปโทรมาพี่นะถ้าเกิดสนใจงาน อ่าฟ้ามาเลยเหรอ มาพี่จะดูแลน้องเอง
แต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่คำลวง เขาหลอกฉัน เขาทำลายชีวิตฉัน
เตรียมตัวนะอีฟ้า
ทำไมอีกล่ะ
ไปทำหน้าที่ของเธอยังไงล่ะ
ว่าไปมึงจะทำไมกู
มึงไม่มีสิทธิ์เลือกไป
โอ้โหได้โอ้ยไม่เอาไป
ไป นี่ค่ะคุณลูกค้า
เฮ้ยคุณไม่ต้องกลัววันนี้ผมมาช่วยคุณแล้ว เออวินตอนนี้ผมอยู่ในซ่องแล้วนะ บุกจับไอ้พวกนรกนี้ได้เลย
วันนี้ลูกค้าเยอะเป็นพิเศษนะพิกกี้
ค่ะ เด็กๆของเราน่ารักนะคะบอส
หยุดพวกแกโดนจับแล้วลุกขึ้น
ชี้มาอะไรวะเนี่ย
ไปยืนฝั่งโน้น นั่งลง เอามือไว้ข้างหลัง
พวกแกทำผิดกฎหมายค้ามนุษย์
พูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปอธิบายต่อที่โรงพัก
ไม่กูไม่ผิดเว้ย
เอามือไขว้หลังซะโอเค ไปไปคุยต่อที่โรงพัก
ไม่นะปล่อยฉันเถอะไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
หนูชื่อฟ้าหนูชื่อแพรค่ะ
วันนี้ที่มาพบพี่มีเรื่องอะไรอยากให้พี่ช่วยเหลือบ้างคะ
คือพวกเรา พวกเราถูกหลอกมาขายบริการค่ะ
พี่เข้าใจครับเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้พี่เสียใจกับสิ่งที่น้องๆต้องเจอด้วยนะคะ
หนูไม่อยากอยู่ที่นี่ค่ะหนูอยากกลับบ้าน
พี่เข้าใจครับแต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือการดูแลสภาพจิตใจของน้องๆก่อนนะครับ
แล้วพวกเราจะทำยังไงต่อไปดีคะ
ทางเราจะให้การช่วยเหลือด้านกฎหมายและให้คำปรึกษาด้านจิตใจเพื่อให้น้องๆสามารถได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่เข้าใจว่ามันยากแต่พี่เชื่อว่าน้องๆจะผ่านไปได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพาคุณเพลนี่คือเอกสารที่ขอไว้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ดีใจที่เห็นน้องๆมีความสุข
พวกเราสบายดีนะคะขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ช่วยเหลือพวกเรา
พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับขอให้น้องๆมีชีวิตใหม่ครับงั้นพี่ขอตัวไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
มีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองและช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์
ขอบคุณทุกความช่วยเหลือที่ทำให้เราได้พบกับแสงสว่างอีกครั้ง
พรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม เป็นกฎหมายที่สำคัญในการคุ้มครองและช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์ หากท่านพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ โปรดแจ้งเบาะแสได้ที่เบอร์ติดต่อสายด่วนข้างต้นได้เลยครับ
พรบการปราบปรามการค้าประเวณี ปี สองพันห้าร้อยสาม มาตรา ห้า ผู้ใดเข้าติดต่อชักชวน แนะนำตัวติดตาม หรือรุกเร้าบุคคลตามถนนหรือสาธารณสถาน หรือกระทำดังกล่าว ในที่อื่นใดเพื่อการค้าประเวณีอันเป็นการเปิดเผยและน่าอับอายหรือเป็นที่เดือดร้อนแก่สาธารณชน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
มาตรา หก ผู้ใดเข้าไปมั่วสุมในสถานที่การค้าประเวณีเพื่อประโยชน์ในการค้าประเวณีของตนเองหรือผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
มาตราเจ็ดผู้ใดโฆษณาหรือรับโฆษณาชักชวนหรือแนะนำด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์หรือกระทำให้แพร่หลายโดยวิธีใดไปยังสาธารณะ ในลักษณะที่เห็นได้ว่าเป็นการเรียกร้องหรือติดต่อเพื่อการค้าประเวณีของตนเองหรือบุคคลอื่น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่หมื่นบาทถึงสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
มาตรา แปด ผู้ใดกระทำชำเราหรือกระทำสิ่งอื่นใดเพื่อความสำเร็จความใคร่ของตนเองหรือผู้อื่นแก่บุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี แต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปี ในสถานการค้าประเวณี โดยบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีจนถึง สาม ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทจนถึง หกหมื่น บาท ถ้ากระทำต่อเด็กไม่อายุไม่ถึง สิบห้า ปี จำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง หก ปี ปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้ากระทำต่อคู่สมรสของตนโดยมิใช่เพื่อความสำเร็จความใคร่ของผู้อื่น ผู้กระทำไม่มีความผิด
มาตราเก้าผู้ใดเป็นธุระจัดหาล่อซื้อ หรือชักพาไปซึ่งบุคคลใด เพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณี แม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตามและไม่ว่าการกระทำต่างๆอันประกอบเป็นความผิด กระทำภายในภายนอกราชอาณาจักร กระทำความผิดแก่บุคคลอายุสิบห้าปี แต่ไม่เกินสิบแปดปีตามวรรคหนึ่ง จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง สองแสน บาทกระทำแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีตามวรรคหนึ่งจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สามแสน บาท ถ้ากระทำความผิด ตามวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็ญใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิด ศีลธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการใดๆจำคุกตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปีปรับ สองแสน บาทถึง สี่แสน บาทโดยโทษหนักกว่าวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามแล้วแต่กรณี